Assalamualaikum. Ni bomo Ming duk di Kapah Hapa. Rumoh bomo Ming duk wak burung tite di ตำบล Mak Robotok อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส บ้านหมอมิงอยู่ที่หมู่บ้านฮาปา ตำบล Mak Robotok อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส นี่เวลาแข่งขันนกเขาชวาเสียง คนนี้แหละไปเปิดพิธีกับท่านผู้ว่าจังหวัดนราธิวาส งานอาเซียน งานยะลาก็คนนี้แหละ คนเรียกชื่อหมอมิงทนายคนนี้แหละ ที่ผสมนก ที่ผสมพันธุ์นกเขาชวาเสียง เสียงใหญ่ จังหวัดสากล จังหวัดอินโด ผมไม่ได้อยู่ปัตตานีนะ อยู่ที่นราธิวาสนะ มีคนซื้อนกหมอมิง ไปซื้อที่จังหวัดปัตตานี เขาบอกว่าหมอมิงทนายอยู่ปัตตานี ไม่ใช่ ผมอยู่ที่นราธิวาส ผิดแล้วนั่น ถ้าจะซื้อนกผมจริงๆ นะ มาซื้อที่นี่ ตำบล Mak Robotok บ้านหาปา อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส อย่าผิด ถ้าจะซื้อนกจริงๆ ของหมอมิงนะ มาที่ไปซื้อที่จังหวัดปัตตานี บอกว่านกหมอมิงทนาย มันไม่ใช่ ผมอยู่นี่ อาจจะบอกให้ผมอยู่นี่ มันไม่ใช่ ผมดูแล ผมผสมนกเขาชวาเสียง ผมซื้อสายพันธุ์นกที่อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ที่ราชาฟาร์ม ที่อำเภอจะนะ อันนี้ของจริงอยู่นี่นะ มันไม่ใช่อยู่ที่จังหวัดปัตตานี อันนี้ตัวจริงอยู่นี่ มันไม่ใช่อยู่ที่อื่น นี่ตัวจริง duk sini, royak wi. Ni bomo Ming hok duk jago tepak. Hok bila pak rajo, tepak งานใหญ่ๆ งานอาเซียน tepak burung tite. Hok demo dok panggil bomo Ming ทนาย. Sore ni doh, buke hok lain. Ni dok gi beli burung bomo Ming ทนาย, gi beli di จังหวัดปัตตานี, royak kato hok bomo Ming ทนาย doh. มันไม่ใช่ tak buke. Puok burung tite jange เข้าใจผิด lah, bomo Ming duduk di Kapong Hapa ni, buke duk lain. Ni duk apabila bomo Ming duduk buko piti ngan ผู้ว่า bomo Ming จังหวัดปัตตานี Duk royak buleh. Ni bomo Ming duk sini. Duduk di Kapong Hapa ni. Nok royak kato jange เข้าใจผิด. Nyanyo เข้าใจผิด ni gi beli nyanyo ore kapong.